สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 นะครับ มีข่าวลือว่าเชลซีสนใจกองหน้าชาวญี่ปุ่นนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงรอฟังกันได้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของเวสลีย์โฟฟาน่าชวนเซ็งนะครับ เจ็บอีกแล้วนะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวัน ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ Shopee Lazada TikTok มีหมด เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มนะครับ มีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone มีครบเลยนะครับ สอบถามเจ้าของได้เชียร์เชลซีนะครับ อยากได้น้ำหอมไปทำงาน ไปออกกำลังกายไปหาสาวๆ มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วย สั่งครบ 1,000 บาทลด 100 บาทด้วยนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากนี้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับ ไปเรียนที่นี่เลย โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School ครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพ ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 นะครับ หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 0819294229 เจ้าของเป็นแฟนเชลซีเช่นกันนะครับ ก็ต่อสัญญากันไปอีกยาวๆเลยนะครับ ฝากนี้ด้วยครับ You Drink Don't Drive นะครับ ร่วมกันสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ เจอกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายเลยครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ครับ ผมอัพคลิปใหม่ลงไปในช่องนะครับ พาไปเปิดห้องเปิดบ้านสะสมของเชลซีมูลค่าหลักล้านนะครับ ร้านเชลซีบลูสโตร์ด้วยนะครับ ก็ไปติดตามชมกันได้ในช่อง YouTube เดี๋ยวผมก็จะแปะทิ้งลิงก์ไว้ให้ชมด้านล่างนะครับ โอเค มาอัปเดตข่าวกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของการเดินทางไปปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกานะครับเชลซีที่นำโดยมาริซิโอ โปเชติโนนี่ภาพนี้เดินมาอย่างเท่ครับ พาขุมกำลังเชลซี 29 คน บินไปเตรียมเตะปรีซีซั่นที่สหรัฐนะครับ โดยจะเตะนัดแรกเนี่ยเช้าวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับ เจอกับเร็กซ์แฮมเวลา 6 โมงครึ่ง จากนั้นก็เหลืออีกหลายนัดเลยครับ มีเจอกับไบรตัน นิวคาสเซิล ฟูแล่ม โบรุเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ ซึ่งนักเตะใหม่อย่างคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู อันเดรซันโตส นิโคลาแจ็กสัน หรือว่ามาโลกุสโตเนี่ยต่างก็เดินทางไปกันหมดเลยนะครับ เรียกว่านักเตะที่น่าสนใจไปกันเพียบตามภาพนี้เลยนะครับ แล้วก็คนอื่นๆที่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างสเตอร์ลิง กันลักเกอร์ เบนชิลเวล เตียโก ซิลวา เกปา เอนโซ พวกเนี้ยก็เดินทางไปด้วยสำหรับรายชื่อที่น่าสนใจ นะครับมีการประกาศรายชื่อ 29 คนออกมาเลยครับว่ามีใครบ้าง อย่างตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยกาเบรียล ซาโลนีนาอันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นดาวรุ่งแววดีนะครับ แล้วก็เชลซีขายเอดูอาร์เมนดี้ไปแล้วด้วยอาจจะพอได้โอกาสสลับกันเล่นกับเกป้าในช่วงปรีซีซั่นก็ได้ ส่วนคนอื่นๆนะครับ ประตูลูคัสเบิร์กสตอมเอ็ดดี้เบชเจมี่คัมมิงจริงๆ พวกนี้อยู่กับเชลซีมากันสักพักนะโดยเฉพาะเบิร์กสตอมกับคัมมิงเนี่ยแต่ผมว่า <laughs> น่าจะเข้าสู่เตรียมปล่อยตัวในอนาคตนะครับ อาจจะเบียดยากหน่อย กองหลังเนี่ยที่น่าสนใจก็อามาโลกุสโตนักเตะใหม่นะครับ แล้วก็อยากดูฟอร์มรีไวโควิลมากๆ คือโควิลเนี่ยโอเคว่าไปยืมตัวกับไบรตันมาเนี่ยเล่นดีจริงนะครับ เล่นดีจริงๆ แต่ว่าตอนปรีซีซั่นกับเชลซีซัมเมอร์ที่แล้วยังไม่โอเคเท่าไหร่ มารอดูกันว่าพอมาปรีซีซั่นกับเชลซีรอบนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า รอดูฟอร์มรีไวโควิลนะครับ ด้านกลางที่น่าจับตาดูเนี่ยอันเดรซานโตสนักเตะใหม่เชซาเร่คาซาเดนะครับกองกลางดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มดีในบอลโลก U20 นะครับก็น่าสนใจ กองหน้าครับมูดริกนี่ยังฟิตนะครับมูดริกมาดูเอเคโควิลพวกเนี้ยเล่นยูโร U21 มากันด้วยนะครับแองเจโลกาเบรียลนี่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาดิเอโกโมเรราปีกดาวรุ่งก็เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามานะครับแต่ว่า ของโมเรราเดี๋ยวน่าจะเล่นชุดเยาวชนมากกว่าส่วนแองเจโลกาเบรียลก็จบปรีซีซั่นเดี๋ยวน่าจะปล่อยยืมตัว แล้วก็รอดูฟอร์มพวกนิโคล่าแจ็กสันคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูพวกนี้นะครับก็รอชมฟอร์มกันได้นะครับไปดูภาพบรรยากาศเพิ่มเติมอันนี้เชซาเร่คาซาเดนะครับ แล้วก็นี่ภาพหมู่ของเราเดินทางไปเตะปรีซีซั่นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับมันมีเรื่องชวนเซ็ง นะครับเรื่องชวนเซ็งก็คือ มีนักเตะบางรายที่นึกว่าจะได้ไปนะครับแต่ไม่ได้ไปอย่างเช่นริสเจมเนี่ยแต่ริสเจมไม่ได้แบบเจ็บแล้วไม่ได้ไปนะ สโมสรบอกเลยว่าริสเจมมีอาการป่วยเล็กน้อยเมื่อวานนี้นะครับก็เลยไม่ได้เดินทางไปด้วยเพื่อป้องกันไว้ก่อนเพราะฉะนั้น ไอ้ที่สแกนเพื่อเช็คให้ชัวร์ที่หัวเข่าเนี่ยไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเรื่องนี้แค่ป่วยสโมสรบอกว่าเดี๋ยวหายป่วยเมื่อไหร่จะตามไปสมทบก็คงไม่สบายเป็นไข้อะไรพวกนี้ครับขอให้ไม่ติดโควิดแล้วกันนะครับ แต่ที่ชวนเซ็งจริงๆคือเวสลีย์โฟฟาน่าก็สุดท้ายก็มีอาการเจ็บที่หัวเข่านะครับกำลังประเมินอาการนะครับ เบตติเนลลี่มีอาการบาดเจ็บบาเดชิลเจ็บมาสักพักแล้วต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยน่าจะหายทันต้นซีซั่นแล้วก็อาร์มันโดโบรยาน้องมันเจ็บ ACL มาก็คงยังเรียกความฟิตไม่ทันที่น่าเซ็งสุดเหมือนที่บอกไปก็คือโฟฟาน่านะครับก็งงเหมือนกันว่าทีมแพทย์เสียทอสส่งไปตรวจร่างกายระดับโลกนะครับตรวจกับทีมแพทย์ระดับโลกที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าเช็คละเอียดหลายชั่วโมงคือแบบถึงขั้นแตกหักกับทีมแพทย์เชลซีเพื่อไปตรวจร่างกายกับทีมแพทย์ที่ตัวเองไว้ใจมากที่สุดแต่เซ็นเข้ามาก็ยังเจ็บบ่อยอยู่ดีนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเช็คในinjury history นะครับเจ็บไป2รอบพลาดลงสนามไป20นัดแล้วก็รวมแล้ว126วันก็ไม่รู้อันนี้จะหนักหรือเปล่าคือเราก็ยังตอบแน่ชัดไม่ได้ครับว่าเจ็บหนเนี้ยมันเป็นอาการต่อเนื่องมาจากช่วงท้ายซีซั่นไหมนะครับแต่ สโมสรก็บอกว่าไม่ได้เดินทางไปด้วยเพราะว่าบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับแต่จริงๆเห็นภาพมาซ้อมช่วงปรีซีซั่นแล้วก็น่าจะหายเจ็บแล้วป่ะดูแล้วอาจจะเจ็บเพิ่มเล็กน้อยหรือเปล่านะครับก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับแต่ว่า ก็อดเซ็งไม่ได้เพราะว่าเซ็นมาในกะหวังจะใช้เนี่ยตอนแรกคิดว่าปีหน้ามีโอกาสแบบยืนตัวจริงกับซิลวาหรือไม่ก็ถ้าเกิดซิลวาไม่ไหวก็อาจจะได้เล่นกับรีไวโควิลพวกนี้แต่ถ้าเกิดเจ็บบ่อยแบบนี้ มันก็ไปสุดยากนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเชลซีเดี๋ยวพอเปลี่ยนทีมแพทย์ชุดใหม่เปลี่ยนทีมสตาฟเป็นของพอชเนี่ยในระยะยาวนะระยะยาวจะดีขึ้นหรือเปล่าเกี่ยวกับร่างกายของเวสลีย์โฟฟาน่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็ในเกมปรีซีซั่นของเชลซีเนี่ยนะครับ เขาจะมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วยด้วยนะครับนี่เลยนะครับเชลซีเปิดเผยว่าได้จับมือกับบริษัท Tempus EX นะครับในการทำให้ stream ช่วงปรีซีซั่นเนี่ยออกมาสนุกที่สุดนะครับโดยในการถ่ายทอดสดผ่านแอป The Fifth Stand จะมีการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Match View X นะครับซึ่งช่วยให้แฟนๆเนี่ยสามารถเปิดปิดกราฟิกสถิติ แล้วก็เหตุการณ์ตลอดแมตช์ได้เลยติดตามดูผู้เล่นแบบเรียลไทม์ได้ดูไฮไลท์ช่วงเวลาสำคัญได้แบบทันท่วงทีเลยครับดูกราฟิกสวยงามมากๆนะฮะ ย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้คุณต้องดูผ่านแอป The Fifth Stand ของสโมสรนะครับคุณเช็ค speed นักเตะได้ว่าวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ดูภาพช้าได้หลายมุมดูจังหวะยิงผิดพลาดดูการวิเคราะห์ยิงประตูได้แล้วก็เกี่ยวกับแอป The Fifth Stand เนี่ยผมย้ำอีกทีว่าผมถามสโมสรมาให้แล้วนะครับตอนแรกสโมสรบอกว่าถ่ายแน่ปรีซีซั่นผ่านแอป The Fifth Stand แต่ว่าโซนของไทยยังไม่ confirm ตอนแรกนะครับ firm ว่าถ่ายผ่านแอปแต่ยังไม่ firm โซนในประเทศเราแต่ล่าสุดเขา confirm แล้วนะว่าในไทยก็ดูได้นะครับสามารถดูได้และผมอยากจะ เชิญชวนแฟนเชลซีแล้วกันว่าให้ดูผ่านแอปพลิเคชันภาษาไทยกันเยอะๆนะครับ The Fifth Stand เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยดูกันเยอะๆหรือถ้าไม่ได้ดูผ่านแอปก็ดูผ่าน Official ของสโมสรได้แต่ถ้าเกิดคุณดูผ่าน Official สโมสรคุณจะใช้ฟังก์ชันในตัวนี้ไม่ได้นะคุณดูได้แค่ภาพการถ่ายทอดสดอย่างเดียวและถ้าเกิดดูผ่าน Official สโมสรแนะนำว่าให้เปิดแบบเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นตัวเว็บไซต์เวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะครับเชลซีมี Official ภาษาไทยอยู่เพราะอะไรเขาจะได้เช็ค stat ได้ถ้าเขาเห็นว่าคนไทยเนี่ยดูกันเยอะๆสโมสรจะได้แคร์คนไทยต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับอย่าง ฤดูกาลก่อนปรีซีซั่นก็ถ่ายให้ชมผ่านทาง The Fifth Stand นะครับก็ขอให้ คนไทยไปดูกันเยอะๆแล้วกันเขาจะได้ถ่ายทอดสดแมตช์พิเศษพวกนี้ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับแต่ว่าพอเปิดฤดูกาลก็ไม่ได้ถ่ายแล้วนะเขาก็ต้องไปหาดูแบบทางช่องทางลิขสิทธิ์ต่างๆอย่างเช่น True ที่ถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราชมกันได้เช้าวันที่ 20 นี้เตะนัดแรกนะครับเจอกับ Wrexham ทีมของไรอันเรโนนะครับจากเรื่องปรีซีซั่นผ่านพ้นไปไปดูตลาดซื้อขายกันหน่อยนะครับดูกันที่ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองกันหน่อยนะครับ โอบาเมยองมีรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าโอลิมปิกมาร์เซยบรรลุข้อตกลงกับโอบาเมยองเรียบร้อยสัญญา3ปีจนถึงปี 2026 นะครับนักเตะก็ดูเปิดใจนะฮะสนใจย้ายไปเล่นให้กับมาร์เซยนะครับทำให้ทางมาร์เซยเนี่ยเขามองโลกแง่ดีว่าจะปิดดีลได้สำเร็จส่วนการเจรจากับเชลซีคาดว่าจะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับคือในข่าวโรมาโน่ไม่ได้บอกว่าขายได้เงินหรือยอมปล่อยฟรีแต่คิดว่าน่าจะได้เงินกลับมาบ้างนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเชลซีพร้อมปล่อยฟรีน่าจะปล่อยให้ตั้งแต่ลีกซาอุแล้วไงนะครับลีกซาอุเอาอิติฟากนะครับเอาอิติฟากนี่ก็มีเงินแต่ว่าไม่ได้รวยเวอร์ไม่ได้รวยเวอร์เหมือนทีมอื่นที่เจ้าของเป็นเจ้าของเดียวกับเจ้าของนิวคาสเซิลเขาอยากเซ็นฟรีกับโอบาและให้ค่าเหนื่อยสูงนะครับและไม่ให้ค่าตัว เชลซีก็เลยไม่ปล่อยก็เลยคิดว่ากับมาร์กเซยอาจจะมีเงินชดเชยกลับมาเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับคงไม่ได้เสียฟรีนะครับก็เตรียมได้ย้ายแล้วนะครับสำหรับโอบาเมยองน่าจะไปโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ นอกเหนือจากโอบาเมยองแล้วครับข่าวขาออกก็มีคนนี้ด้วยครับคอนเนอร์กัลลาเกอร์นะครับฟังกันหน่อยเป็นรายงานจากฟอเรนเพรเทนเบิร์กนะครับคนนี้เนี่ยก็เป็น นักข่าวสายฟุตบอลเยอรมันของสกายเยอรมันนะครับซึ่ง ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเป็นข่าวในเยอรมันเขาแม่นมากนะครับ tier หนึ่งได้เลยแต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมว่าก็ยังต้องกรองอยู่เพราะว่าไม่ใช่ทางถนัดของเขาแต่ข่าวบอกว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยอยู่ในเป้าหมายของเวสต์แฮมเป็นเป้าหมายถัดจากเลออนโกเรสกาซึ่งการคุยกับดาวเตะวัย 23 ปีมีการเจรจาเชิงบวกทางเวสต์แฮมเนี่ยอยากจะได้ตัวในราคา 25-35 ล้านยูโรถ้าตีเป็นเงินปอนด์นะครับคือ 21.5 ถึง 30.1 ล้านปอนด์และเป็นที่เข้าใจว่าตัวนักเตะเนี่ยเริ่มจินตนาการมองเห็นภาพตัวเองกับเวสต์แฮมอยู่เหมือนกันส่วนข่าวของกัลลาเกอร์กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฟลอเรนเพรเทนเบิร์กบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้ครับตอนนี้มีแค่ ทางเวสต์แฮมที่ให้ความสนใจนะครับ ย้ำอีกทีกรองไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อ 100% แต่ถ้าเป็นจริงขึ้นมา ถ้าเวสต์แฮมสนจริงๆผมว่าเชลซีไม่มีทางปล่อยใน rate ราคานี้เพราะว่าอะไร เวสต์แฮมกำลังรวยครับกำลังโอ้โหได้เงินเยอะมาจากการขายเดคเคนไรส์ให้อาร์เซนอลเนี่ยเงินต้น100ล้านปอนด์ add-on อีก5ล้านปอนด์รวมเป็น105ล้านปอนด์เพราะฉะนั้น กาลาเกอร์ที่เชลซีเคยเกือบขายได้ตอนเดือนมกราคม 40+5 นะครับและตอนนี้สัญญาลดมาครึ่งปีค่าตัวน่าจะลดลงมานิดนึงแต่ผมว่ามันก็ไม่ควรจะลดลงไปเหลือแค่ประมาณ20ล้านกว่าๆล้านปอนด์เนี่ยผมว่ามันคงไม่ขนาดนั้นและเชลซีก็รู้ว่าเวสต์แฮมมีเงินคิดว่าถ้าเวสต์แฮมคิดจะเอาขึ้นมาจริงๆ ขั้นต่ำมันต้องเป็น30ขั้นต่ำนะและขั้นสูงมันอาจไปถึงเลข4นะครับคือผมไม่อยากให้เชลซีมาอยู่ในจุดที่โดนคู่ต่อสู้โก่งยับแต่โก่งเขาไม่เป็นนะครับเราโดนคนอื่นโกงนะครับ ไกเซโดยังไม่จบเลยนะครับเราโดนโก่งค่าตัวมาเยอะมาแยะอย่าปล่อยให้แบบเราไปโดนอย่างเดียวต้องโก่งคู่ต่อสู้บ้างแล้วเวสต์แฮมมีกระตังเขากำลังหาตัวแทนเดคเคนไรซ์อยู่ด้วยนะครับโอเคแหละสไตล์กาลาเกอร์กับไรซ์อาจจะไม่ได้เหมือนกันแต่เขาสนใจจริงๆก็มีข่าวมาสักพักกันนะกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะขายอย่าปล่อยถูกเกินไป ถ้าโกงได้ทำกำไรได้ก็ต้องพยายามเรียกเงินให้มันเขาเรียกว่าถึงที่สุดแล้วกันเกี่ยวกับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับประมาณนี้แฟนเชลซีอยากให้ปล่อยไหมก็ลองแสดงความเห็นกันมาได้ผมว่าไม่ต้องรีบนะดีลนี้นะ คือโอเคแหละถ้าดูจากฟอร์มการเล่นน่ะไปต่อลำบากแต่เชลซีเสียกองกลางไปเยอะไงผมว่าตราบใดที่ยังไม่ได้ซื้อตัวใหม่ๆเข้ามาก็ยังไม่ต้องรีบปล่อยก็ได้เอาไว้ให้ได้ตัวใหม่แดนกลางสัก2คนค่อยพิจารณา ช่วงท้ายตลาดผมว่าก็ไม่ได้สายเกินไปนะครับสำหรับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่อีธานแอมพาดูคนนี้น่าจะขายออกชัวร์นะครับเป็นรายงานจากฟิลเฮนักข่าวสายลีดส์ยูไนเต็ดเลยนะครับของ The Athletic UK เขาบอกว่าลีดส์บรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการคว้าตัวอีธานแอมพาดูเรียบร้อยแล้วครับค่าตัว7ล้านปอนด์แล้วก็มี add-on ด้วยนะครับซึ่งหลังจากเชลซีปล่อยยืมนักเตะมาถึง4รอบในที่สุดก็ได้เวลาขายขาดสักทีขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าเชลซีไม่ได้ใส่เงื่อนไขซื้อกลับมาในดีลแต่ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งการตลาดในอนาคตนะครับเช่นง่ายๆสมมุตินะเชลซีใส่เงื่อนไขไป 20% อนาคตลีดส์ทำกำไรขายแอมพาดูได้20ล้านปอนด์เงิน20ล้านต้องแบ่งให้เชลซี 20% ก็คือ4ล้านปอนด์ต้องแบ่งให้กับเชลซีด้วยอารมณ์ประมาณนี้ ขณะที่ไซมอนจอห์นสันครับจาก Athletic UK สายเชลซีบอกว่าถ้ารวม add-on หมดแล้วอ่ะค่าตัวของแอมพาดูเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ10ล้านปอนด์เลยทีเดียวก็ถ้าเกิดเล่นดีกับลีดส์ค่าตัวจะไปจบที่10ล้านปอนด์ จริงๆก็สมควรปล่อยแหละนะครับนักเตะมีแววนะอายุน้อยเล่นได้หลายตำแหน่งแต่ว่าไปยืมตัวกับไลป์ซิกเชฟฟิลด์เวเนเซียแล้วก็สเปเซียมาคือโอเค2ทีมหลังสุดอ่ะดูเล่นดี แต่เชลซีก็ส่งแมวมองไปดูฟอร์มอยู่เรื่อยๆปรากฏว่าฟอร์มก็ยังไม่เข้าตาครับก็เลยอ่ะทำกำไรดีกว่านะครับตอนแรกผมแอบคิดนะว่าจะขายได้แพงกว่านี้นิดนึงด้วยนะครับแต่ก็โอเคอย่างน้อยก็เป็นกำไร 100% ไม่ต้องหักค่าโน่นค่านี่เพราะว่าเราเซ็นมานานหลายปีแล้วเราก็เซ็นมาตั้งแต่ตอนอายุยังน้อยนะครับตอนที่ไปเอามาจาก Exeter ทีมเก่าของเขาเสียค่าปรับก็จริงแต่ว่ามันเป็นค่าปรับเชิงเงินเลี้ยงดูจากต้นสังกัดเก่าไม่ได้รวมใน Financial Fair Play ตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่กับเชลซีมาก็หลายฤดูกาลไอ้เงินค่าตัวต่างๆก็หมดไปแล้วเชลซีขายได้เท่านี้7ถึง10 ล้านปอนด์ก็บวก7ถึง10 ล้านปอนด์ในบัญชี Financial Fair Play ทันทีก็ขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันครับสำหรับอีธานแอมพาดูจริงๆก็เคยมีโอกาสได้เล่นในทีมชุดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ จากแอมพาดูครับไปดูข่าวใหญ่สุดของวันนี้ครับ นะก็ เป็นรายงานจากเดวิดเคนนะครับนักข่าวของ Daily Mail ผมยังตอบไม่ได้ว่า tier ไหนเพราะว่าไปเช็คประวัติมา เขาลงข่าวไม่ได้บ่อยแล้วก็ลงกระจายหลายทีมครับแมนยูก็รายงานไบรตันก็รายงานนอริชยังมีเลยอ่ะคือมันยังเลือกยากครับว่าเขาเป็นสายไหนกันแน่เพราะฉะนั้นข่าวเนี้ยผมย้ำเลยว่าลือฟังหูไว้หูต้องกรองเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อทันทีนะครับอ่ะมาฟัง detail กันเขาบอกว่าเชลซีสนใจคว้าตัวเคซุเกะโกโตะนะครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปีของสโมสรจูบิโลอิวาตะใน J2 ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งเล่นตำแหน่งกองหน้าแล้วก็สูงถึง 191 เซนติเมตรหน่วยก้านดีทีเดียว รายงานบอกว่าถ้าไม่เจ็บไปซะก่อนเจ้าตัวน่าจะได้ไปโชว์ของตอนบอลโลก U20 แต่นั่นก็ไม่ได้ขวางความสนใจจากเชลซีครับมองว่าหน่วยก้านเนี่ยเล่นบอลยุโรปได้อาจจะเซ็นมาหรือไม่ก็อาจจะปล่อยยืมตัวให้สโมสรลูกก็ได้ ในข่าวเขียนถึงขั้นบอกว่าสไตล์การเล่นคล้ายแฮร์รี่เคนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ แล้วข่าวก็ยังบอกด้วยว่าจากการที่คาโอรุมิโตมะเนี่ย ฟอร์มปังกับไบรตันทำให้นักเตะญี่ปุ่นเนี่ยได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นในลีกของยุโรปนะครับ เนื้อข่าวก็ประมาณนี้ไม่ได้อะไรมากผมไปเช็คข้อมูลมานะครับ เคยมีกระแสข่าวว่าทีมอื่นก็สนใจเวสต์แฮมเคยสนใจเอเวอร์ตันเซบียายูเวนตุสแล้วก็เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมก็เคยให้ความสนใจในตัวกองหน้าดาวรุ่งคนนี้ครับเคซุเกะโกโตะ กระแสแฟนเชลซีต่างประเทศเนี่ยในยุโรปบอกว่าโอ้ มีข่าวกับตัวชุดใหญ่บ้างได้ไหมนะครับทำไมมีแต่ดาวรุ่งไม่รู้จบเลยนะครับแต่ว่าจริงๆในหัวอกคนไทยเนี่ยอยากเห็นนักเตะเอเชียกับเชลซีเหมือนกันนะคือผมก็ไม่รู้นะว่าสนจริงหรือเปล่าต้องกรองต้องฟังหูไว้หูแต่ว่าเชลซีก็ไม่เคยมีนักเตะญี่ปุ่นในชุดใหญ่มาก่อนนะครับเคยจะเอากองหน้ามูโตะหลายปีก่อนแต่เขาไม่มาเพราะรู้ว่ามาก็สำรองนะครับแล้วก็ถ้ามาเนี่ยเชิงการตลาดมันก็ช่วยเพิ่มได้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่เราไม่รู้ว่าสนใจจริงหรือเปล่า ไปดูคลิปการเล่นมาอายุแค่18ก็ต้องบอกว่ามีแววนะครับรูปร่างสูงแต่ไม่ได้หนานะเพรียวเล่นลูกกลางอากาศดีเทคนิคการครองบอลก็ใช้ได้นะครับคือในเดลี่เมลบอกว่าเหมือนแฮร์รี่เคนใช่ไหม แต่ผมดูอ่ะผมนึกถึงคนอื่นมากกว่าผมนึกถึงอาบาโรโมราต้าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถือว่ามีแววอยู่ J2 ของญี่ปุ่นก็ยังวัดอะไรได้ไม่เยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่า เชลซีจะเอาจริงหรือเปล่าเอาแฟนเชลซีลองแสดงความเห็นกันมาหน่อยว่าอยากได้ไหมนะครับสำหรับกองหน้าญี่ปุ่นคนนี้ที่ชื่อว่าเคซุเกะโกโตะนะครับแต่ว่าชื่อก็ เท่ทีเดียวนะครับก็อยากเห็นนักเตะเอเชียกับเชลซีบ้างแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเอาจริงไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนก็ถามเยอะครับว่า ทำไมเชลซีถึงเอาแต่ดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่งไม่เอานักเตะชุดใหญ่เลยอะผมกำลังสอบถามแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือมากๆของผมอยู่นะครับซึ่งกำลังจะได้คำตอบนะครับว่าเพราะอะไรแต่ว่า ผมยังได้คำตอบมาแบบไม่สะเด็ดน้ำเดี๋ยวรอได้สะเด็ดน้ำเมื่อไหร่เอาแบบเคลียร์ชัดเจนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมรีบมาตอบคือถ้าเป็นยุคเสี่ยหมีเนี่ยมันคือการเขาเรียกว่าซื้อมาตุนเอาไว้เพื่อปั้นแล้วก็ขายทำกำไรแต่ของท็อตโบลี่เนี่ยไอ้แบบนั้นก็หวังเหมือนกันแต่เท่าที่ผมทราบมามันหวังแบบอื่นเพิ่มเติมในเรื่อง financial fair play ด้วยเดี๋ยวรอ confirm ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงมีข่าวจะเซ็นแต่ดาวรุ่งเซ็นนู่นนี่เต็มไปหมดบางคนตำแหน่งเอามาทับกันก็ยังจะเซ็นอยู่นั่นน่ะนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแต่ว่าเรื่องของดาวเตะญี่ปุ่นคนนี้ลองแสดงความเห็นกันมาได้นะครับฟังหูไว้หูนะกรองไว้ก่อนนะครับปิดท้ายกันที่มอยเซสไกเซโดนะครับเป็นรายงานจากเบนเจคอบส์นะครับของ CBS เบนเจคอบถ้าเป็นข่าวการเงินเทคโอเวอร์พวกนี้ tier หนึ่งเลยแต่ถ้าเป็นซื้อขายผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับคือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ผมว่ายังไม่ได้แบบ tier 1 tier 2ไงคือส่วนใหญ่จะรายงานช้ากว่าพวกแก๊ง tier ต้นๆประมาณนึงแล้วก็ระยะหลังข่าวพลาดเยอะเหมือนกันล่าสุดเพิ่งโดนลิเวอร์พูลทัวร์ลงไปในดีลของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเพราะฉะนั้นข่าวการเงินสปอนเซอร์พวกนี้ tier 1แต่ซื้อขายกรองฟังหูไว้หูก่อนนะครับเขาบอกว่ามอยเซสไกเซโดเริ่มไม่ happy ครับที่ดีลย้ายไปเชลซีล่าช้า เขาจะกลับมารายงานตัวสัปดาห์นี้แต่ก็ยังไม่มีข้อเสนอทางการเข้ามาสักทีมีแค่คุยปากเปล่าล่าสุดบอก70ล้านปอนด์บวก add-on ซึ่งจนถึงตอนนี้ไบรตันก็ยังไม่ได้เคาะราคาแน่ชัดแม้จะพร้อมขายแต่แหล่งข่าวบอกว่าไม่น่าจะถึง100ล้านปอนด์นะแม้ฝั่งไบรตันจะอยากได้ rate นี้ก็ตามแต่ตัวเลขก็คงใกล้เคียง ส่วนสาเหตุที่ไบรตันโก่งค่าตัวไม่หยุดเนี่ยเพราะมีดีลของเดคเคนไรส์เป็นมาตรฐานก็เลยอยากได้ราคา rate ประมาณนั้นบ้างไกเซโดเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงเกินไปนะถ้าเกิดจะเอา rate นั้นเนี่ยก็อาจจะกดดันทางไบรตันบ้างว่าต้องการย้ายทีมแล้วนะครับก็อ่ะช่วยกันหน่อยนะไกเซโดนะ ข้าก็อยากได้เองแต่เองช่วยกดดันทางไบรตันหน่อยให้รีบยอมขายสักทีนะครับอ่ะตามนี้ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับใครกำลังหารถขับดีๆไปจัด New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้เลยนะครับใครกำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับไปที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับส่วนใครกำลังหาน้ำหอมดีๆนะครับไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับเจ้าของแฟนเชลซีด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเมื่อคืนเบลอๆนอนไม่ค่อยหลับนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย